ขอเชิญคุณมานพครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมมานพคีรีภูวดล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมมีความปรารถนาที่จะเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หกสิบ นะครับ อย่างเต็มร้อยครับท่านประธานครับ ผมอยากจะเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่มีการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ผมอยากจะเห็นกลไกที่เราเรียกว่าสสร เป็นกลไกในการทำหน้าที่ในการแก้ไขปัญหา แต่สภาไม่เห็นชอบ อย่างที่ผมปรารถนานะครับ อย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับ เมื่อสภามีมติให้แก้ไขเป็นรายมาตรา ผมจะขออภิปรายนะครับในประเด็นเรื่องของ สัดส่วนและที่มาของสสนะครับ อย่างที่ ท่านสมาชิกได้อภิปรายไปนะครับ จาก สามร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ จาก สี่ร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อย ผมมีเหตุผลและผมมีคำถาม ต่อกรรมาธิการและที่ประชุมแห่งนี้ครับท่านประธานครับ เบื้องต้นครับท่านประธานครับ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับว่าระบบเลือกตั้งแบบบัตรสองใบเนี่ย ผมเห็นด้วยครับ เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ใช่ คำถามสำคัญก็คือว่าไอ้ระบบสัดส่วนที่จะเกิดพื้นที่สำหรับคนตัวเล็กตัวน้อย คนที่ไม่สามารถจะมีพื้นที่เชิงกว้างได้ รัฐธรรมนูญจะออกแบบระบบการคำนวณอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญ ท่านประธานครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้ในนามตัวแทนพี่น้องชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะกลุ่ม ที่อยู่ภาคเหนือที่อยู่ภาคใต้ นะครับผมคือผู้แทนราษฎร ของพวกเขาเหล่านั้น เพราะฉะนั้น ทำอย่างไรให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่จะแก้ไขเนี่ยนะครับเราจะมีระบบสัดส่วนที่ถูกต้องและเปิดพื้นที่ให้คนทุกส่วนเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ เอ่อผมอยากจะ ขอให้ ไฟโสดนะครับได้เอา สไลด์ของผมขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้เห็นภาพว่า ระบบ แบบสองใบนี้นะครับทั้งเขตและก็แบบสัดส่วนเนี่ยครับทำอย่างไรจะทำให้พี่น้องส่วนต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่ในประเทศไทยนี้ ได้มีส่วนร่วม ได้มีตัวตนได้ทำในหน้าที่ความเป็นตัวแทนของพี่น้อง คนเหล่านี้จริงๆ ท่านประธานครับอันนี้ก็คือพี่น้อง ชนเผ่าชาติพันธุ์ที่ทางราชการใช้คำว่าชาวไทยภูเขาในประเทศไทยนะครับ ซึ่งกระจายตัวอยู่ประมาณยี่สิบจังหวัดครับ นะครับมีประมาณหนึ่งล้านกว่าคนครับ สามพัน ชุมชน แล้วอย่างนี้เนี่ย เราจะให้พวกเขาเหล่านี้มีพื้นที่ในระบบรัฐสภาในรัฐธรรมนูญ ได้อย่างไร ถ้าหากว่าเราไม่ได้ออกแบบ ระบบการเลือกตั้ง ที่เป็นสัดส่วนนะครับที่เป็นธรรมและถูกต้อง ผมเห็นด้วยนะครับว่าการที่จะมีตัวแทนของพี่น้องประชาชนจากกลุ่มต่างๆเมื่อกี้ท่านสมาชิกก็ได้อภิปรายไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเฉพาะเชิงประเด็น เช่นแรงงาน นะครับหรือกลุ่มอื่นๆนะครับที่มีความเป็นอัตลักษณ์ นะครับเอกลักษณ์เฉพาะ นะครับที่ไม่เหมือนคนกลุ่มใหญ่ ผมอยากจะขอให้ นะครับกรรมาธิการได้พิจารณานะครับ พิจารณาให้ดีนะครับพี่น้องเครือข่ายของผมเนี่ยนะครับ อยู่กระจัดกระจายนะครับ เฉพาะพี่น้องกะเหรี่ยงอยู่ตั้งแต่เชียงรายถึงประจวบพี่น้องชาวเลที่อยู่กระจัดกระจาย หลายท่านอาจจะบอกว่า ก็เป็น ประชาชนคนไทยแล้ว มีสัญชาติมีบัตรประชาชนก็เสมือนว่าเป็น คนไทยทั่วไปเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ ใช้พื้นที่ความเป็นสสเขต ก็ได้ ใช่ครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าความเป็นอัตลักษณ์ความเป็นเฉพาะ ที่หลายๆคนที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจในประเด็นปัญหาของพี่น้องเหล่านี้เนี่ย มันจำเป็นจะต้องมีพื้นที่ในการที่จะต้องมีตัวแทน ในการสื่อสาร ในการที่จะแก้ปัญหาให้กับพวกเขาเหล่านั้นอย่างจริงจังครับท่านประธานครับ ผมอยากจะ ให้กรรมาธิการแล้วก็รัฐสภาแห่งนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่า ผู้ทรงเกียรติ ครูบาอาจารย์ผู้มีประสบการณ์ตรงนี้นะครับ ได้เห็นตัวอย่าง ได้เห็นรูปแบบ ของต่างประเทศ นะครับที่มีการ ที่มีการให้ พื้นที่และการมีตัวตนของคนกลุ่มน้อย ในระบบรัฐสภาในระบบการบริหารในประเทศเพราะฉะนั้น ผม มีความเชื่อนะครับว่าถ้าหากว่าประเทศไทยเราจะก้าวไปข้างหน้า ให้เท่าทันกับนานาอารยประเทศ การที่จะมีพื้นที่ให้คนตัวเล็กตัวน้อยคนที่มีความเฉพาะ เอ่อเฉพาะทางทางวัฒนธรรม หรือมี ความเฉพาะในเชิงพื้นที่ ได้เข้ามีบทบาท ได้เข้ามีพื้นที่ในการทำงานในฐานะตัวแทนของกลุ่มคนเหล่านี้ ผมเชื่อมั่นว่า สภาแห่งนี้จะเห็นชอบ ผมเชื่อมั่นว่าสภาแห่งนี้ นะครับ จะ ทำให้คนเหล่านี้เนี่ยได้มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เหมือนกับคนส่วนใหญ่ทั่วไป โดยสรุปแล้วครับท่านประธานครับ การที่ จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ตรง กับเจตนารมณ์ของผมที่อยากจะแก้ทั้งฉบับโดยกระบวนการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน โดยกลไกของระบบสสร ที่ ประชาชนได้คัดเลือก ตัวแทนของพวกเขามาทำหน้าที่ในการยกร่าง และหลังจากนั้นค่อยทำประชาพิจารณ์ เจตนารมณ์ของผมความใฝ่ฝันของผมไม่เป็นจริง อย่างที่ผมคิดไว้ แต่ เมื่อมีการแก้ไขเป็นรายมาตราผมเชื่อมั่นว่า กติกาการเลือกตั้งแบบบัตรสองใบ นะครับ เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ใช่ และต้องคำนึงถึงสัดส่วนที่ถูกต้องและเป็นธรรมครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ขอบคุณนะครับ